สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่PKIM 563 Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังปักหลัง นับตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 30 กันยายน ปี 2567 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกันย์ หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ไปจนถึงวันที่ 16 ตุลาคม โดยประมาณนะคะ ก็สำหรับดวงชะตาวาสนาของชาวลัคนาราศีกันย์เนาะในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ค่ะ แม่หมอมองว่าน่าจะเป็นเวลาที่คุณนั้นจะได้เฮดังๆกับเขาแล้วนะคะ เพราะตั้งแต่วันที่ 19 กันยายนเป็นต้นไป ดาวพุธดาววาสนาของคุณก็จะโคจรย้ายออกจากตำแหน่งวินาศได้แล้วค่ะ ก็เรียกว่าจากนี้ต่อไปชีวิตจะหายวินาศสักทีนะคะอะไรที่เคยพังอะไรที่เคยเจ็บปวดมา หรือในบางท่านนะคะช่วงก่อนหน้านี้ คุณต้องพบเจอกับความสูญเสียนะคะ พบกับความผิดหวังใดๆนะคะ แต่ว่าในที่สุดแล้วชะตาชีวิตของคุณก็เริ่มที่จะกลับมาพลิกฟื้น จะกลับมาอยู่ในจุดที่ดี จะสบายกายสบายใจได้มากขึ้น เรียกว่าจะหายเบื่อหายเซ็งหายท้อ หรืออย่างน้อยจากนี้ต่อไปคุณก็จะกลับมารักตัวเองใส่ใจตัวเองมากขึ้นนะคะ และสำหรับดาวพุธนั้นค่ะชาวกันย์จะโคจรได้มาตรฐานเป็นทั้งเกษตราธิบดีและก็มหาอุดจึงเป็นจุดที่ดวงดาวมีกำลังเข้มแข็ง และก็จะส่งผลดีให้เกิดกับคุณนะคะ ทั้งในเรื่องของวิถีการดำเนินชีวิต ความมั่นอกความมั่นใจกล้าคิดกล้าลงมือทำและก็ยังจะส่งผลในเรื่องของการงานสิ่งที่ทำสิ่งที่รับผิดชอบอยู่ ก็เรียกว่าจะกลับมาดีจะมีความก้าวหน้าสำเร็จที่คุณจับต้องได้ และสิ่งที่ถือว่าน่าจะโดดเด่นเฮงปังอีกประการนั้น ก็คือดาวศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน ตั้งแต่วันที่ 21 กันยายนเป็นต้นไป ดาวศุกร์จะย้ายออกจากจุดที่อ่อนกำลังแล้วค่ะและก็จะย้ายออกจากการเพ่งเล็งของดาวพระราหู และตรงนี้ก็ถือว่าจะส่งผลดีนะคะในเรื่องของความลุ่มหลงมัวเมาหรือว่าภาระค่าใช้จ่ายที่คุณอาจจะไม่ได้วางแผนเอาไว้นะคะ แล้วมันก็ทำให้คุณน่ะจะต้องจ่ายหนักมากนะคะในช่วงก่อนหน้านี้เมื่อดาวศุกร์ย้ายออกนะคะก็ถือว่าชาวกันนั้นจะควบคุมในเรื่องของค่าใช้จ่ายได้ดีขึ้นดาวศุกร์ที่โคจรอยู่ในราศีตุลนั้นจะมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีจึงทำให้การเงินการหารายได้ของเจ้าชะตาจะเริ่มหลั่งไหลเข้ามานะคะจะมีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นนะคะใครที่เป็นคนค้าขายเป็นคนทำธุรกิจนะคะก็เริ่มที่จะยิ้มได้ยิ้มออกกับเขาแล้วเพราะถือว่าดวงดาวจะส่งกระแสพลังงานดึงดูดให้คุณมีลูกค้าเข้าหามากขึ้นหลายท่านนะคะก็จะเป็นจังหวะที่ทั้งชื่อเสียงเครดิตก็ดีเหมาะกับการขอสินเชื่อขอกู้ธนาคารหรือจะเอาชื่อเสียงของคุณนะคะไปเปลี่ยนเป็นเงินทองเป็นผลประโยชน์ก็ได้เหมือนกันเอาล่ะค่ะชาวกันในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้แม่หมอมองว่าชะตาชีวิตของคุณจะพลิกฟื้นจะตื่นจากหลับไหลแล้วค่ะอะไรที่เคยทำผิดพลาดเสียหายก็จงทิ้งให้มันเป็นอดีตไป19 กันยายนจะเป็นจังหวะแห่งการตั้งหลักตั้งต้นใหม่และถ้าหากช่วงเวลาต่อจากนี้ไปมีโอกาสใดๆเข้าหาก็อย่าได้ปฏิเสธถ้าจะต้องอดทนทำงานหนักก็อย่าได้ไปท้อใจเพราะว่าดวงชะตาของชาวกันนะคะนับตั้งแต่ 19 กันยาต่อเนื่องไปจนถึงช่วงตลอดเดือนตุลาคมนั้นงานจะสร้างเงินและทุกๆการกระทำของคุณจะสร้างรายได้สร้างโอกาสเหนื่อยแล้วจะได้เงินขยันแล้วจะได้เงินพูดจาดีๆพูดจาน่ารักก็จะช่วยบันดาลทรัพย์บันดาลโชคให้กับตัวเองนะคะ ดวงการงานหลังจากที่ดาวพุธได้ย้ายราศีนะคะตั้งแต่วันที่ 19 กันยายนนั้นแม่หมอมองว่าในเรื่องของการงานนะคะตำแหน่งธุรกิจของคุณจะกลับมาเข้าที่เข้าทางมากขึ้นค่ะและตัวของชาวกันเองคุณก็จะมีพลังงานมีกำลังที่เข้มแข็งนะคะถ้าหากขี้เกียจมาก่อนหน้าช่วงจากนี้ไปคุณก็จะกลายเป็นคนที่ขยันขันแข็งและก็จะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างฉับไวได้อย่างรวดเร็วผลงานที่คุณทำอยู่นั้นนะคะจะเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่และในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะก็จะเป็นจังหวะเวลาแห่งการสะสมต้นทุนนะคะดาวการงานโคจรทับตัวทั้งทีเอาล่ะการงานก็อาจจะเข้าหาเยอะหน่อยค่ะมีอะไรให้ต้องทำเยอะใครที่มองหางานสมัครงานก็มีโอกาสจะได้งานจะโดนเรียกสัมภาษณ์ส่วนคนค้าคนขายคนทำธุรกิจมือจะขึ้นมือจะเติบจะมีคนเข้ามาอุดหนุนสินค้าคุณมากขึ้นก็โดยรวมแล้วต้องยอมรับค่ะว่างานจะเยอะงานจะหนักแต่มันจะมีผลตอบรับที่ดีและตัวของคุณนั้นก็จะสามารถสะสางปัญหาที่มีอยู่ได้ จะเป็นที่ยอมรับจากเพื่อนร่วมงานนะคะส่วนคนที่ทำธุรกิจนั้นเวลานี้ต้องยอมรับค่ะว่าหลายสิ่งหลายอย่างจะเกื้อหนุนจนทำให้คุณมีความสำเร็จในสิ่งที่ลงมือสร้างทำนะคะ ดวงการเงินเอาละค่ะจริงๆแล้วสภาวะทางการเงินของชาวกันมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะคะในช่วงก่อนหน้านี้เพราะว่าคุณนั้นมีดาวเจ้าเรือนการเงินทับตัวอยู่เพียงแต่ว่านะคะด้วยมาตรฐานที่เป็นนิจของดวงดาวมันก็เลยทำให้เงินที่เข้ามามันจะมาทีละนิดทีละน้อยจนเราจะรู้สึกเนาะว่าการเงินการทองมันไม่ได้มั่นคงอย่างที่หวังและดาวศุกร์ดาวการเงินนั้นนะคะก็จะถูกดาวพระราหูเพ่งเล็งก็ยิ่งจะทำให้ชาวกันจะมีความเครียดความกดดันหรือว่ามีเกณฑ์ที่คุณนะคะจะต้องเสียเงินจ่ายเงินให้กับคนอื่นอยู่บ่อยๆก็ได้เอาละชาวกันคะหลังจาก 21 กันยายนไปแล้วค่ะดาวศุกร์จะย้ายราศีนะคะจะย้ายไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีตุลซึ่งก็ถือว่าจะเป็นจุดที่ดวงการเงินของคุณเข้มแข็งที่สุดในรอบปีนี้นะคะตรงนี้ก็ย่อมจะส่งผลดีเนาะทำให้การเงินนะคะในเรื่องของการหารายได้ของคุณจะมีความลื่นไหลมีสภาพคล่องที่ดีหรือเงินก้อนใดค่ะที่คุณคาดหวังอยู่ก็ถือว่ามีเกณฑ์จะได้รับในช่วงปลายๆเดือนนี้นะคะ และเมื่อทั้งดาวพุธและก็ดาวศุกร์โคจรอยู่ในจุดที่หนุนชะตานั่นก็แปลว่าชาวกันนะคะ กันยายนนี้ค่ะคุณจะมีความสุขในการหาเงินนะคะแล้วก็จะรู้สึกแฮปปี้มากๆนะคะในเวลาที่ทุ่มเททำงานอย่างหนักนะคะแล้วมันมีผลตอบแทนมีรายได้ที่ดีเป็นกอบเป็นกำเต็มไม้เต็มมือนะคะ ดวงความรักแม่หมอมองว่าสำหรับชาวกันนะคะช่วงนี้คุณอาจจะต้องระวังในการที่จะไปมีปากมีเสียงจะทะเลาะกับแฟนเอาไว้บ้างนะคะเพราะการที่คุณมีดาวอังคารเข้ามาโคจรอยู่ในบ้านของดาวพุธนั้นจะส่งผลให้เจ้าชะตาอยู่ๆจะกลายเป็นคนที่ปากจัดปากไวบางทีก็ชอบไปพูดอะไรที่ไม่เข้าหูคนก็ได้และตรงนี้นี่ล่ะค่ะมันจะทำให้คนที่มีคู่มีแฟนจะมีประเด็นนะคะจะทะเลาะกันได้ง่ายมากเลยส่วนใครที่ยังโสดนะคะดาวพระราหูที่เล็งลัคนาเกิดก็จะทำให้ตัวของเรานะคะเป็นคนที่ลุ่มหลงอะไรได้ง่ายๆนะคะคือถ้าเราหลงคนดีมันก็ดีไปนะคะแต่ถ้าเราพลาดนะคะไปหลงคนที่ไม่ดีไปหลงคนที่เจ้าชู้นอกจากจะต้องเจ็บใจภายหลังแล้วคุณยังมีโอกาสจะเสียทรัพย์เสียเงินเสียอะไรหลายๆอย่างไปเพราะความรักได้นะคะ ดวงสุขภาพ ดาวพุธย้ายกลับเข้าบ้านย้ายออกจากตำแหน่งวินาศแล้วนะคะ จึงส่งผลให้ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจจะกลับมาแข็งแรงและเข้มแข็งมากขึ้น แต่ถ้าหากจะมีเรื่องใดให้คุณจะต้องระวังตัวในช่วงนี้ ก็น่าจะเป็นการเจ็บป่วยจากการทำงานนะคะ เช่นบางท่านก็อาจจะทำงานหนักเกินไป จะพักผ่อนน้อยจนเกินไป หรือเป็นไปได้ว่าคุณจะติดไข้ติดโรคจากเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตานะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนปี 2567 นะคะเอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แม่หมอรบกวนเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือหากท่านใดที่ใจดีนะคะ ก็สามารถที่จะช่วยสนับสนุนช่องของเราด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง PKIM 563 Channel ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ